พี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ เมื่อนี้พาเดินชมตลาดนัดอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง ตลาดนัดคลองถมทุกวันเสาร์ยามมื้อแลง เรื่องไส้กรอกอะ ไส้กรอกข้อละบาท
มีเวลามัน ทำเมื่อไปหาเราอยู่
มื้อนี้ยำประมาณ ผักสาบจ้ะพี่น้องกำละ10 บาท มีทอดไก่
ไก่เขย่าไหม
ไก่ทอด นี่ไก่ย่างจ้ะพี่น้องเป็นตาแซ่บป่ะจ้ะ ทางนี้เป็นต้มแซ่บ แกงยำ อาหารสำเร็จจ้ะพี่น้องยำถุงละ10แกงถุงละ10
ลูกพี่ก็เป็นอะไรแล้ว
พริกป่นจ้ะพี่น้อง100
ใส่ถุงให้เพื่อนแล้วเพื่อนหิวเอาถุง เอาคนละถุงเราก็ยอมใส่เราก็ใส่ถุง
น้ำเต้าหู้10 บาท 10 บาทกับ7 บาท บ่มีข้าวโพดติจ้ะมื้อเนี่ย
จ้ามื้อนี้บ่มีข้าวโพด
เอ้ย โอ้ยข้าวโพดเหลืองบ่มัก
โอ้ข้าวโพดเหลืองเป็นอะไร
อันนี้ต้มเป็ดติจ้ะ
ต้มเป็ด อ๋อได้ปลาทูสองเข่ง
เสื้อผ้าตัวละ35จ้ะพี่น้อง เสื้อผ้าถูกๆจ้ะพี่น้อง เป็นรองเท้า ตลาดนัดน้อย ตลาดนัดน้อย ในขนมครกจ้ะพี่น้อง20 บาทที่ แตงโม35 ปลาทูอันนั้นบ่มีติจ้ะมื้อนี้ ส้มเข่ง ทางนี้จะเป็นลูกชิ้นปิ้งจ้ะพี่น้อง ลูกชิ้นทอด ไม้ละ 10 บาท 5 บาท 10 บาท มีมะขามเทศ ทางนี้เป็นขนมจ้ะพี่น้อง ชิ้นละ 5 บาท 10 บาท ขนมไส้ข้าวโพด ขนมรังผึ้งจ้ะพี่น้อง ไส้ลูกเกดกับไส้ข้าวโพด ทางนี้มะละกอสุก
ผู้ใดมาพ้อก็จั่งได้ให้กิน
พริกป่น ผักสดถูกๆ จ้ะพี่น้อง กำละ 5 บาท 10 บาท
เขาดีหลาย
5 บาท 10 บาท ถูกๆ
อันนั้นถ้าเข้ามากับหมกปลาซิวมา
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากไว้ค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ